รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
พี่น้องชาวจีนในจังหวัดภูเก็ตในตอนนั้นมีวิธีการรักษาโรคหลายรูปแบบเหมือนกัน นอกจากรักษาโดยปรึกษาทางแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว บ้างก็รักษาโดยการปรึกษาแพทย์แผนโบราณ และกาบยา กาบยาหมายถึงเทียบยาใช่ไหมล่ะ สมุนไพรมาต้มกินที่บ้าน นอกจากนั้นชาวบ้านบางคนที่เลื่อมใสศรัทธาในเทพเจ้าก็ยังสามารถไปหาม้าทรงที่ประทับทรงเทพ ต่างๆเพื่อช่วยกันรักษาโรคได้เช่นกันในตอนนั้น ม้าทรงที่มีชื่อเสียงในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บของอ๊ามจุ้ยตุ่ยตะบะเก้งในอดีต อีกท่านหนึ่งคือแป๊ะเช้ง รู้จักกันทั่วไป นั่นเป็นม้าทรงพระตรงตวนง่วนสวย หรือโลเชีย เหตุการณ์นี้ต้องขออนุญาตกล่าวถึงแป๊ะ นะครับ เจ้าของที่ดินบริเวณหลังอ๊ามจุยตุยตะโบเก้ง แป๊ะท่านป่วย เป็นไข้เป็นเวลานานไม่ว่าจะไปหาหมอที่ไหนก็ไม่ค่อยจะหาย จึงได้มาหาแป๊ะเฉ้งม้าทรงโลเชีย ให้ช่วยประทับทรงเพื่อรักษาอาการป่วยนั้น เมื่อแป๊ะเฉ้งประทับทรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ตรวจดูอาการของแป๊ะ นะครับ และได้บอกตัวยาให้แป๊ะต้องนั้นไปกาบยา กาบยาคือไปเทียบยาไปเอายาสมุนไพรมาต้มกินที่บ้าน แพทย์แผนไทยแผนจีนแพทย์แผนจีนสมัยก่อนมีนะครับ พอบอกเสร็จปั๊บก็ไปเอายาที่ร้านยาจีนเลย ทางร้านยาจีนก็จะเอายาให้ ห่อห่อห่อใส่กระดาษมา ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ครับไปดูได้ แถวแถวอาม มีร้านยาจีน ปรากฏว่าเวลาหลังจากนั้นไม่นานอาการป่วยของแป๊ะต้องก็หายเป็นปกติแป๊ะต้องก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระโลเชียอย่างมาก จนกล่าวว่าท่านจะขออะไรจากตนก็ให้ทั้งหมดแหละ พระโลเชียบอกว่าไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่ช่วยรักษาให้หายเท่านั้นแหละไม่ต้องการอะไรมาตอบแทนหรอก พระบอกอย่างนั้น แพะต้องแปะแปะต้องก็ไม่รู้จะให้อะไรเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณ ของพระท่านนั้นที่ช่วยชีวิตไว้ แต่ว่าแปะต้องมาทราบว่าอ๊ามจุยตุยตะโบเก้งในขณะนั้นกำลังบูรณะ ศาลเจ้าใหม่ โดยสร้างเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนหลังใหม่ จำเป็นต้องใช้ที่ดินรอบข้างจำนวนมากพอสมควร แปะต้องก็เลยเอ่ยปากที่จะยกที่ดินให้กับศาลเจ้าเพื่อเป็นการตอบแทน ที่ดินบริเวณหลังศาลเจ้าปัจจุบันเป็นอาคารโรงครัวทางเข้าออกด้านหลังของศาลเจ้า หรืออ๊ามจุ้ยตุ่ย โดยมีข้อแม้ว่าให้พระโลเชียปักหมุดว่าต้องการที่ดินเท่าไหร่ปักเอาเลย ปักหมุดนั้น ปักได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะเออ ปักเอาเลยเอาตรงไหน ไปชี้เอาไปปักเอา ว่าแล้วแป๊ะต้องก็ส่งหมุดให้กับพระโลเชีย ที่ประทับทรง พระโลเชียซึ่งประทับทรงในร่างของแป๊ะเชงอยู่นั้น ก็ได้เดินทางไปจนสุดที่ดินของแป๊ะต้องและปักหมุดลง แป๊ะต้องก็ยินดีมอบให้เพราะเนื่องจากได้เอ่ยปากไว้แล้ว ในต้องตั้งแต่ตอนต้น แป๊ะจิ้นเบ่ง หรือนายวินัย แซ่ซ้อ ที่อยู่ในสถานการณ์นั้นด้วยเห็นว่าภายในที่ดินส่วนขอบนอก เป็นที่บ่อร้าง ถึงเอาพื้นที่มา ก่อสร้าง ทับที่ดินส่วนนั้นไม่ได้ก็จะขอให้เลื่อนหมุดเข้ามาอีก แป๊ะต้องเห็นดังนั้นก็กล่าวว่า อนุญาตให้เลื่อนหมุดได้เพียงครั้งเดียว และเลื่อนเข้าแล้วไม่สามารถเลื่อนได้ออกอีกนะ นั่นแป๊ะต้องแกพูด ดังนั้นแป๊ะจิ้นเบ่ง จึงขออนุญาตให้เลื่อนหมุดที่ปักจองเขตที่ดินในครั้งนั้นเข้ามาอีกระยะหนึ่ง ที่ดินบริเวณหลังศาลเจ้าจุ้ยตุยตะโบเก้งจึงมีเพียงที่ดินติดถนนปฏิพัฒน์ในปัจจุบันนี้แหละ และนี่ก็คือเป็นที่มาของการบริจาคที่ดินของแป๊ะต้อง เพื่อตอบแทนพระคุณแก่พระโลเชียของศาลเจ้าจุ้ยตุยตะโบเก้ง เท่าที่พระจะตักหมุดปักเอาเลย นะครับนี่คือที่มาที่ดินด้านหลังมีที่มาที่ไปครับไม่ธรรมดา
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ